สวัสดีครับนะสวัสดี FC Tong Biotec ครับผมนะครับนะมื้อนี้นะครับนะอยู่งานสิงห์บุรีมาพอลูกชายของดวงตะวันครับนะเม็ดสีดีมากๆครับนะนี่เลยพบกับเจ้าของนะสุดหล่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้รักสยามครับ
เจ้าลักสยามนะครับนะเจ้าลักสยามตัวนี้เป็นลูกชายของ
ดวงตะวันครับ
ดวงตะวันบวก
แม่มิตรภาพบวกคิงแดง
แม่เป็นมิตรภาพนะบวกกับคิงแดงนะครับพี่น้องครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเม็ดสีนะครับนะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับนะ โอ้ยนะกระบาลดีมากครับนะเม็ดสีนะครับทรงหูพิมพ์นิยมนะครับนะตามแบบฉบับนะวัวงามตามสมัยนิยมนะโคนกลางกลางบานปลายก้อยก้อยเกี่ยวเสมอกันสองข้างนะไม่หย่อนข้างใดข้างหนึ่งตัวนี้นะ ทรงสวยครับนะอายุเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
อายุ7 เดือนย่าง8 เดือนครับ11เดือนหน้า8เดือนครับเต็ม
อ๋อ ครับนะ งวยยังหน่อยครับพี่น้องครับนะ แต่ว่าโครงสร้างร่างกายนะดูการยืนครับนะ ดูการยืนครับนะตัวนี้ ยืนสวยมาก นะกระทู้ขานะแข็งแรงนะที่ขาสวยงามครับนะกระทู้ขาแน่นๆครับนะ กระทู้ขาแน่นๆนะยืนขี่หมูนะยืนจิกเลย
ค่ะ
นะตัวนี้นะข้อขาแข็งแรงดีมากนะกระทู้ขาตรง นะเม็ดสีนี่เลย เม็ดสีนะฮะ สีแดงเม็ดมะขามนะครับนะแดงกว่านี้ก็อย่างที่บอกครับแดงกว่านี้ก็สีทาบ้านนะครับ
ค่ะ
เม็ดสีดีฮะแดงฉ่ำเลยครับตัวนี้ แดงฉ่ำๆเลยครับนะ
ได้ทั้งพ่อทั้งแม่แม่เขาก็อย่างนี้เลย
แดงจริงครับ โอ้ตัวนี้นะครับนะ สวยงามจริงๆนะครับนะ
ตัวนี้ก็กิน CK ครับ
น
ตัวนี้ก็กิน CK ครับ
ี่ ขายของขายของนี่คือ
ตัวนี้ก็กิน CK ด้วยครับ
ลูกค้า
ใช่ครับ
นี่เลยลูกค้าประจำเรานี่
<laughs> โอ้ขอบคุณมากๆนะคะ
เมื่อคืนนี้นะฮะ
ที่ไว้วางใจนะคะ
ส่งถึงที่เลยนะ จัดไป2ถุงเมื่อคืนนะฮะ CK Fosmic นะครับนะฮะ ก็ถุงในกระสอบละถุงละ390 บาทนะติดต่อนะเพจต้องไบโอเทคได้นะครับนะ อันนี้ต้องขอบคุณมากครับนะ
ขอบคุณมากๆนะคะเป็นลูกค้าประจำแล้วค่ะตอนนี้
ก็คือใช่ลูกค้าประจำนะฮะเมื่อคืนมาถึงนะที่ต้องมี CK สั่ง CK หน่อยมีอยู่หลังรถเอามาเลยเพราะงั้นนะครับนะนี่เลยนะฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ
<laughs>
ลักสยามใช่ไหมครับเจ้าลักสยาม
ขอรอบตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ตัวนี้ เม็ดสีแดงนะครับแรงฤทธิ์สะใจครับตัวนี้นะแดงฉ่ำๆนะครับ
นี่นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ นะคะ ที่ไว้วางใจ CK Fosmic นะคะ ในการพัฒนาโครงสร้างนะคะงัวน้ำกันด้วยค่ะ พี่น้องคะอันนี้พันธุกรรมดีแล้วพอๆด้วยค่ะ อาหารต้องถึงวิตามินต้องมาค่ะ นะคะ โอเคค่ะพี่ต้อง ถ้ามีคนสนใจอยากดูตัวจริงนะคะ
มาดู
ติดต่อได้ที่เบอร์ไหนคะ
095 ครับ
095 ค่ะ
189 ครับ
189
0307 ครับพี่
0307อยู่ฟาร์มยังมีหลายตัวอยู่ปะค่ะ
มีเยอะครับ มีเยอะอยู่ครับ มีประมาณ 12 ตัวครับวัวหู
ค่ะอยู่ใสค่ะฟาร์มค่ะ
อยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ
อยู่
จังหวัดชัยภูมิครับพี่
เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเด้อค่ะ สามารถ
อยู่ในตัวอำเภอเลยครับ
อ๋อ อยู่ในตัวอำเภอเลยเด้อค่ะ ฝากด้วยนะคะ ตัวนี้ สีสวยมาก
ดูการยืน
<laughs> ยืนสวย
เจ้านะฮะรักสยามนะชื่อนี้ ต้องนะต้องจำไว้ให้ดีนะรักสยามตัวนี้ยืนสวยมากครับ
ค่ะ
หล่อมากนะโอเคครับฝากติดตามนะครับสำหรับรักสยามนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ